โอเคครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม flight ที่ 2 ที่บินครับผม ฮอนิ่งมากเลยครับผม stick ไม่ต้องโยกเยอะเลยครับผม นี่ normal ครับผม สำหรับมือใหม่นี้โอเคเลยนะ วันนี้ลมไม่ค่อยมีครับผม บิน hop ได้สบายๆเลยครับผม hop นิ่งๆก่อน ตอนนี้ยังไม่นิ่งเลย นี่ hop โอเค ได้ หัวไปทางขวามือ หาง หัวไปทางซ้ายมือ หัวมาทางหน้าเรา โอ้ยมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ โอเค หัวมาทางด้านหน้า กี่นาที 5 วินาที เดี๋ยวมันลงไหม โอเค นิ่งๆนิ่งๆ โอเค หัวไปทางด้านซ้าย บินสี่ทิศ hop สี่ทิศแม่เขาเรียกแบบนี้ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ ทางนี้ แล้วก็ไปข้างหน้า ที่ผมดูใน YouTube นะ มันประมาณนี้ แล้วก็ ออกมาข้างหน้าเราแบบนี้ ปึ๊บ ก็เบรก มันก็ฝึกสมาธิดีนะนี่เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เลี้ยว มา ตรงนี้ไม่นิ่งเท่าไหร่ แรงมากเลยมอเตอร์ hop ก่อน hop ก่อน ทางเอาหัวไปทางขวาด้านขวานี้ง่ายกว่าเยอะ หางไม่สั่นแล้วเมื่อวานหางสั่นมากเลย โอเค 30 second แล้วจะหมดแล้ว กลับมาจอดก่อนเดี๋ยวแบตเตอรี่หมด โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ